สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม่ ชาแนลนะคะ นางแม่นำความฝันของคนอื่นจากกลุ่มทำนายฝันเล่าฝันนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ เป็นความฝันในวันที่ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันเห็นน้องขึ้นบ้านใหม่ แล้วยังฝันเห็นงูเห่าแผ่แม่เบี้ยอยู่ที่บ้านอยู่ข้างๆมอเตอร์ไซค์ของท่าน บ้านของน้องที่ฝันถึงเลขที่ หนึ่งแปดหนึ่งทับเจ็ด ส่วนบ้านของท่านผู้ฝันบ้านเลขที่ หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง มอเตอร์ไซค์ที่ฝันเห็นมีงูอยู่ข้างๆทะเบียน เก้าหกเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่านั่งรถตัวเองทั้งคืน แล้วยังนั่งรถไปส่งของ และยังได้ล้างรถอีกด้วย รถที่ฝันถึงทะเบียน หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าน้ำท่วมบ้านของท่าน น้ำเยอะมาก บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่ ห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ขับรถ และไปเจอคนเขาโปรยทาน ในฝันได้เก็บเหรียญมา และที่เหรียญเห็นมีตัวเลขน่าจะเป็น หนึ่งเก้าสี่ หรือว่า หนึ่งเก้าห้า รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน สองหนึ่งสามเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณตาขับรถพาไปหาเห็ด ท่านผู้ฝันได้เห็ดดอกใหญ่ ขนเห็ดขึ้นรถเยอะมาก จากนั้นพากันขับรถกลับ ตาขับรถอยู่ดีๆ จู่ๆรถพาเหาะขึ้นบนฟ้าแล้วตกลงมา แต่รถไม่เป็นอะไร ป้ายทะเบียนรถหลุดออก รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน สามจุดจุดเก้าห้าสี่เก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไปที่บ้านของคุณยาย แล้วคุณยายทำกับข้าว ในฝันจู่ๆไฟลุกไหม้บ้านคุณยาย ความจริงบ้านที่ฝันถึงรื้อออกนานแล้ว บ้านเลขที่ที่ฝันถึงเลขที่ หกห้า หมู่ หนึ่งห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเพื่อนไปรับมาทำบุญ จากนั้นมีเด็กนั่งมากับรถเยอะมาก แล้วยังเห็นตัวเลขขึ้นที่รถด้วย หมายเลข หนึ่งเจ็ดสองห้า รถที่ท่านขับในฝันไม่แน่ใจ รถมีสองคัน ทะเบียน สามสามสี่ศูนย์ และอีกคัน สี่เจ็ดห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีเอาศพของใครก็ไม่รู้มาที่บ้าน แล้วเขายังนำเศษกระดาษมาจุดไฟเผาลงศพในบ้านอีกด้วย บ้านที่ฝันถึงเลขที่ หนึ่งสามศูนย์ หมู่ หนึ่ เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าหลวงพ่อมาที่บ้านหลังเก่า แล้วยังยื่นเหรียญบาทให้คุณแม่หนึ่งเหรียญ คุณแม่ให้ท่านผู้ฝันเก็บไว้ บ้านที่ฝันถึงที่หลวงปู่ศิลามาคือเลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ทับหนึ่งเจ็ดเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ในฝัน ถูกแค่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัว เลขที่ท่านถูกในฝันคือ หก สาม เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ไปยืนอยู่ที่กองสลาก แล้วยืนดูเขากำลังหมุนลูกบอล หมายเลขที่ออกในฝันเป็นหมายเลข ห้า สาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขับซาเล้งข้ามสะพาน แล้วรถไหลลงห้วย จากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งว่ายน้ำมาช่วย ผู้หญิงคนนั้นเขายังได้บอกเลขลอตเตอรี่อีกด้วย คือหมายเลข แปดศูนย์หก ซาเล้งที่ท่านขับในฝันทะเบียน หนึ่งสามสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นลอตเตอรี่ และเห็นเลขท้ายของลอตเตอรี่เป็นหมายเลข สองสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าน้องกุมารวิ่งเล่นอยู่ในห้อง แล้วเขาหยิบลอตเตอรี่ให้ หมายเลขที่กุมารหยิบให้ในฝันคือ เจ็ดหกสามหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ไปงานบวช และได้อาบน้ำในห้องน้ำ เพื่อที่จะใส่ชุดไปที่งานบวช เห็นมีคนแก่เอาชุดสวยๆมาให้ด้วย เขาบอกว่าให้ใส่ไปงานบวชด้วยนะ ลำดับที่จะใส่ไปในงานเลขที่ สามหกห้า ท่านผู้ฝันท่านเกิดวันที่ สิบสี่ เดือนสอง พศสองห้าสองสี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่สวยงามมาก ในฝันท่านยังได้ใช้สายยางล้างบ้านและได้ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นเขาคิดค่าเช่าเป็นราคา เจ็ดพัน บาท ท่านผู้ฝันท่านอายุ สี่สิบห้า ย่าง สี่สิบหก ปี ปัจจุบันท่านผู้ฝันอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าทับหกหก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีเด็กกุมารมาบอกตัวเลข เขาบอกสองชุดคือ เจ็ดเจ็ดเก้า และรางวัลเลขท้ายสองตัว เขาบอก หนึ่งสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นเลขธูป เลขธูปที่มองเห็นครั้งแรกเป็นหมายเลข เจ็ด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  และมองอีกครั้งชัดๆจะเป็นหมายเลข เก้าห้าสี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขับรถเอาเป็ดไปส่ง แต่เมื่อขับรถกลับมาถึงบ้าน ยังเห็นเป็ดอยู่ที่รถอีกหลายตัว จากนั้นจึงได้เข้าไปที่ห้องน้ำ ในห้องน้ำที่บ้านมีอุจจาระเยอะเต็มมากๆเลย รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน ห้ แปดห้าสาม บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ทับสอง หมู่หก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่านอนอยู่ที่บ้าน แล้วเห็นงูเหลือมตัวใหญ่อยู่บนเพดานบ้าน จากนั้นงูหล่นลงมาเกือบจะทับตัวของท่าน ท่านวิ่งหนีออกไปจากบ้าน บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ สองสามสี่ คนฝันเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนสิบ พศสองห้าสองสี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไปที่บ้านญาติ เห็นเขากำลังฆ่าคน แล้วมีตำรวจมาจับ ก่อนที่ตำรวจจะจับเขาไป เขาพูดบอกว่าย้ำเกี่ยวกับบ้านเลขที่ของท่าน บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ หนึ่งหกหนึ่งสี่ ทับหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่เป็นเงินเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้เงินเลย เพราะที่ถูกในฝันจะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกศูนย์เจ็ด และรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ ห้าสาม แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ